สวัสดีค่ะแอดยีนพารวยนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะวันนี้แอดยีนพารวยก็จะพามาชมแนวทางฮานอย3นอยนะคะ ในงวดวันที่3เดือน5ปี64นะคะก็สูตรเจาะ2ตัว บนล่างนะคะก็3นอยก็จะมีพิเศษปกติ VIP นะคะก็ลุ้นได้ตั้งแต่ รอบพิเศษนะคะ ที่จริงก็ลุ้นได้ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะคะรอบเฉพาะกิจลุ้นได้นะคะ วันนี้รอบเฉพาะกิจมา เด่น4เนาะ ยีนก็จำไม่ได้แล้ว4อะไรไม่รู้4 6หรือเปล่าเนาะ ก็ สำหรับวันนี้เด่น4กับ3ไม่มานะคะรอบพิเศษปกติ VIP ไม่มาเลยนะคะไม่มาสักเม็ดเลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะชมเพื่อเป็นแนวทาง ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็ตามรับชมรับฟังกันต่อนะคะในงวดวันที่4เดือน5นะคะ แอดยีนก็ได้ตัวเด่นเจาะมาเรียบร้อยนะคะ ก็เจาะมาให้เรียบร้อยนะคะก็3นอยก็จะมีพิเศษปกติ VIP นะคะก็ลุ้นได้ตั้งแต่พิเศษนะคะที่จริงก็ลุ้นได้ตั้งแต่เฉพาะกิจเลยนะคะรอบเฉพาะกิจก็ลุ้นได้เหมือนกันนะคะส่วนมาก ตัวเด่นจะมาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจเลยนะคะสำหรับสูตรแอดยีนพารวยนะคะ ก็ ให้เด่น1กับ6นะคะก็เจาะมาเน้นๆนะคะเจาะเน้นๆนะคะสำหรับ2ตัวเด่นนะคะ ก็แอดยีนพารวยนะคะ แอดยีนพารวยก็ จะเน้นตัวที่ชอบนะคะว่าจะมาตามตัวที่ชอบหรือเปล่านะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะชอบ1ก็วิ่ง1รูด1เจาะ1ได้นะคะ เด่น6ก็วิ่ง6รูด6เจาะ6ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วแต่ท่านไหนจะชื่นชอบตัวเด่นตัวไหนเนาะ ถูกใจ ถูกตาถูกใจเนาะ บางท่านก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับแอดยีนพารวยก็ ชอบ1 2นะคะ 12แล้วก็16เอาแอดยีนเขียน18 2รอบเนาะตรงนี้เป็น15นะคะ ตรงนี้เป็น15นะคะ ก็13ก็18นะคะ68 63 62นะคะ ก็ แอดยีน ก็ท่านไหนที่ชื่นชอบเนาะก็แคปหน้าจอไว้ชมเป็นแนวทางได้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ท่านไหนที่ไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านเลยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ